สายลมหนาวพัดมา พาให้กายหนาวเย็น สายลมพัดยามเย็น มันเสียดแทง ทุกห่วงใจ สวัสดีวันศุกร์ครับทุกท่านครับ ปลายปีแล้วครับ อาทิตย์สุดท้ายแล้ว ของปีแล้ว วันนี้มากับสายลมหนาวครับทุกคนครับ สวนน้อยๆของผม ต้นไม้กระจุยกระจายลมแรงมาก ไม่มีต้นไม้บังแล้วลมแรงมาก ดู <laughs> ห้อยแทบไม่อยู่เลยต้นไม้ บ้านอยู่ติดทุ่งนา ลมแรงมากเลย ไม่ทราบว่า บ้านทุกคนมี หนาวกันหรือยังครับ ดูดิ มีลมตั้งแต่เมื่อคืนนะ ยังไม่หยุดเลยอะ ต้นไม้ผม รดน้ำไปแป๊บเดียวแห้งเลยเป็นลม สวรรค์สำหรับคนเล่นว่าว อยู่ข้างบน <laughs> มีเยอะเลย สามสี่ตัว เสียงดังทั้งคืนเลย เป็นเพลงกล่อมอย่างดีเลย ลมแรง อ่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันมา นี่ยังเบานะ นี่นี่ยังไม่เท่าไหร่ มันจะมีแบบ มากระโชกโฮกฮากมาแบบ ตึงเดียวนี่ พวกถังพวกอะไรไปหมดอะปลิวหมดอะ โอ้ บรรยากาศดีจริงๆ แบบนี้ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้ามีแย่เลย แถวเนี้ยอาจจะไม่มี แต่ว่าในเมืองมันอาจจะพัดมา ไม่เหมือนกรุงเทพมันไปไหนไม่ได้วนอยู่นั่นแหละ ครับ กับบรรยากาศเดือนธันวาคม ปลายปีสัปดาห์สุดท้ายของ ปี สองห้าหกหก แล้วครับ มองย้อนกลับไปใน ปีที่ผ่านมา มีอะไรให้ขบคิด ว่าเราผ่านมันมาได้ยังไง ครับทุกคนครับ สระน้อยๆของผมต้องเติมน้ำเลย เพราะน้ำมันแห้งเร็ว สวัสดีครับ